ทุกคน วันนี้เดี๋ยว จะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆอีกทริคหนึ่ง ในการเลือกซื้อแม่พันธุ์ ต้องดูที่ว่า ถ้าซื้อที่แม่พันธุ์ที่อายุมากแล้ว มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างมันก็เสี่ยง การดูยังไงดู ที่แม่พันธุ์ที่ว่าอายุมาก สำหรับเราสำหรับเปิ้ลนะ อันนี้คือประสบการณ์ของเปิ้ลเอง เปิ้ลจะดูที่เต้านมของเขา นี่อย่างเช่นคุณทวด คุณทวดนี่อายุมากเลยนะ คุณทวดเนี่ย ดูที่เต้านม ถ้า เป็นควายที่อายุมากๆแล้ว หรือว่าควายที่แก่แล้ว เต้านมของเขาหัวนมของเขามันจะยาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสีผิวเต้านมของเขา มันคล้ายๆเป็น สีด่างๆดำๆ ถ้าเป็นพวกควายสาว เต้านมของเขา หัวนมของเขา มันจะไม่ยาน เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างควายที่ ลูกแรก ควายที่ลูกแรก นมเขา หัวนมเขา เขาจะไม่ยานนะ ตัวนี้ก็สาวเหมือนกัน ดูก็ไม่ได้ นี่ ทุกคนเห็นไหม หัวนมของเขาอ่ะ จะไม่ค่อยยาน อันนี้คือควายสาว แล้วเต้านมของเขามันจะไม่ด่างๆดำๆ มันให้ดูไม่ได้ คุณทวดไม่ยอมให้ดู ถ้าคุณทวดนั้นน่ะอายุมากแล้ว อันนั้น เต้านมของเขามันจะเป็นสีด่างๆดำๆ แล้วก็หัวนมเขาก็จะยานด้วย อันนี้คือควายที่อายุมากแล้ว แต่นี่คือควายสาวตัวเนี้ยจะคือควายสาว สำหรับเปิ้ล เปิ้ลจะดูแบบนี้นะ แต่คนอื่นไม่รู้ว่าเขาดูกันยังไง แต่เท่าที่ประสบการณ์ของเปิ้ลมา เปิ้ลที่เปิ้ลเลี้ยงมา เปิ้ลจะดูเต้านมเลยอันดับแรก แล้ว การซื้อแม่พันธุ์ ไม่ควรที่จะซื้อ แม่พันธุ์ที่มีอายุมากแล้ว เพราะว่าเสี่ยงอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราซื้อมามันก็เปรียบเสมือนกับคน คนอายุมากแล้ว แขนขา สุขภาพร่างกายมันก็ไม่ค่อยดี แขนขามันก็ปวด มันก็เหมือนกับคนน่ะง่ายๆอ่ะ ซื้อมาเราก็ต้องบำรุงนู่นนี่นั่น ถ้าเจอตัวไหนที่ว่ามันยังแบบว่ายังแข็งแรงอยู่ มันก็อาจจะให้น้ำนม อาจจะผลิตน้ำนมได้เยอะ แต่ถ้าบางตัวที่ว่าอายุก็มากแล้วร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง อย่างว่าน้ำนมมันก็ไม่ค่อยมีให้ลูกกิน อันนี้คือปัจจัยที่เสี่ยงอีกอย่างหนึ่ง ที่เปิ้ลไม่แนะนำให้ที่ซื้อควายแบบ แม่พันธุ์ที่ว่าอายุมากแล้ว ส่วนที่ว่าควายที่อายุแบบ อย่างเช่นว่าสาวๆเลยไม่เคยมีลูกมาเลย อันนั้น เปิ้ลก็ไม่แนะนำให้ซื้อแบบนั้น เพราะว่า เราไม่รู้ว่า เวลาเขาออกลูกมาเขาเลี้ยงลูกเป็นไหม มันเสี่ยงหลายอย่าง บางทีเขาก็ไม่ให้ลูกเขากินนมอันนี้ประสบการณ์ที่เปิ้ลเคยเลี้ยงมานะ ควายสาวบางตัว ถ้าเจอตัวไหนโชคดี เขาก็จะเลี้ยงลูกดี สัญชาตญาณของเขา แต่บางตัวมันก็อย่างว่าเฟอเฟอฟ้าฟ้าปัญญาอ่อน บางทีก็ลูกเกิดมาก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีลูกแบบเนี้ย มันยังไม่รู้เลยว่าลูกตัวเองตัวไหน บางทีน้ำนมก็ไม่ให้กิน มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรของมัน แล้ว ถ้าจะซื้อแม่พันธุ์เปิ้ลแนะนำให้ซื้อประมาณ อายุแบบว่าประมาณสักที่ว่ามีลูกประมาณสัก2 รอบ3 รอบแล้ว อันนั้นน่ะจะดีหน่อย เพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์การเลี้ยงลูกมาแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง อายุเขาก็ยังไม่มาก เขาก็จะมีน้ำนมให้ลูกเขากินเต็มอิ่ม อันนี้คือประสบการณ์ที่เปิ้ลเลี้ยงมาเองนะ แต่กับคนอื่นเปิ้ลไม่รู้ว่าเขาดูกันยังไง เขาคิดยังไง